สวัสดีนะฮะทุกคน มาดูวิธีการวาดปากกันนะฮะ เริ่มต้นเราก็ต้องร่างในเรื่องของโครงสร้างกันไปก่อนนะครับ วิธีการร่างเราก็มีการตีเส้นตรงกลาง แล้วก็ขีดเส้นบนเส้นข้างล่าง แล้วก็แบ่งครึ่งนะเส้นแนวตั้งนะครับ ให้ปากเนี่ยแยกออกมาเป็น2ซีกนะฮะเสร็จปุ๊บเราก็มาดูว่าโครงสร้างของเขาการ curve เป็นยังไงเราก็เติมเข้าไปเลยนะทีนี้พอเราทำสเก็ตเรียบร้อยเราก็มาลงสี พยายามเลือกเฉดสีที่มันเป็นเฉดสีกลางๆเอาไว้ก่อนเราก็ระบายเข้าไป พอระบายเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะ blend ได้นะฮะเราก็ blend ก่อนให้มันดูนุ่มๆพอเรา blend เสร็จเรียบร้อย เราก็ค่อยๆเติมในเรื่องของสีเข้ามาอย่างเช่นเราจะเติมสีแดงสีส้ม หรือจะเติมน้ำหนักส้มน้ำหนักแดงอันนี้อยู่ที่การสังเกตของเราละนะครับ ในขั้นตอนที่ทุกคนเห็นตอนนี้อาจารย์จะเริ่มเติมในเรื่องของเฉดสีเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เพื่อสร้างในเรื่องของมิติก่อนสังเกตว่าปากบนเราจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างชัดเจนนิดหนึ่งนะครับ ส่วนปากล่างเราอาจจะเบาลงกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับลองมาดูวิธีการทำงานนะฮะว่าอาจารย์วางน้ำหนักตรงไหน เว้นแสงยังไงเติมไฮไลท์จุดไหนบ้างนะเพราะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจกันนะโอเค ดูกันไปนะฮะทุกคนนะ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า